ฮัลโหล ฮัลโหล ครับ สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กับอายุน้อยร้อยไม้กันนะครับ กับซีรีส์หลบหน่อยไก่จะจุ๊ อี พี ที่ สี่สิบสองแล้วนะครับ เฮ้ย เนิร์ด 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 แล้วเราอยู่บ้านใหญ่ครับ อยู่โรงเรียนอนุบาลนะ อนุบาลบีน้อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เราฉีกก่อน เดี๋ยวเราหาเครื่องปั่นไฟดีกว่า คือดีมีลุ้นหรือเปล่าฮะ อืม เฮ้ย มันมีอุ้มและล็อกเครื่องอะ น่าหาโทเทมครับ เอ้า โทเทมขาวเหรอ แกะก่อน แกะก่อนนะ เดี๋ยว โอเค เครื่องหาล็อกละ เฮ้ย เพื่อนยังไม่ปั่นไฟกันเลยอะ อืม เออ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ปั่นไฟดีกว่า เฮ้ย มีรูนด้วย เดี๋ยวเราแอบก่อนครับ ผีมันอยู่แถวเนี้ย เฮ้ย โอ้โห มัน มันจ้าเอกข้างหลัง เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> บิงติดอะสิ ตรงนั้นเป็นเป็ดเหมือนนะ เป็ดเหมือนน่าจะบ้านฟ้าครับ บิงติด บิงติด หาตัวเทียมไฟครับ หาตัวเทียมไฟ อยู่ตรงนี้ป่ะนะ ไม่เจอ ไม่เจอ น่าจะอยู่บน บ้าน น่าจะอยู่บนบ้านนะครับ อยู่ไหน หาก้อน หาก้อน เครื่องติดไปเครื่องนึงแล้วนะครับ ปั่นสอง โอ้ โทเทมขาวอ่ะ เดี๋ยวปั่นไฟเลยครับ ปั่นไฟก่อน อืม สวย สวย โอ้โห ติดทีสามร้อยอ่ะ อืม เอา ไม่โดนแล้ว อืม เพื่อนโดนซ้ำแล้ว คนนี้น่าจะตายแล้วครับ อีกไม่นานเรารีบปั่นไฟดีกว่า เดี๋ยวผี เดี๋ยวจะแย่เอานะครับ สวย โอ้ เครื่องติดไปสองเครื่องแล้วครับ เพื่อนโดน อย่างนี้แย่ครับ อย่างนี้แย่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อน โดนซ้ำนี่ก็คือตายแล้ว ถ้าสมมติปั่นนะ เหลือสองเครื่องมันก็ยากอยู่ดี เพื่อนไปช่วยกันแล้วนะ เอ้ย ผีมีทิงเกอร์เลอร์ โอ้ แย่แล้วครับ อย่างนี้รูนยังไม่แตกด้วยอะ เราปั่นฟรี โอ้ โอ้ ผีมันจ้าเอ๋ ผีมันจ้าเอ๋ครับ อืม เพื่อนปั่นข้างล่างนะ น่าจะแกะโทเทมหรือเปล่า สวย โทเทมไฟ เครื่องนี้น่าจะ แต่ก็ปั่นยากอยู่ครับ เขามีทิงเกอร์เลอร์นะ มีรูน แล้วก็ล็อกเครื่อง อุ้มล็อกเครื่อง เฮ้ย เขากำมาแล้ว กำมาแล้ว เฮ้ย ขึ้นไปเจอนั่นน่ะ โอ้ เพื่อนช่วยก่อน สวยมีบอลโล่ครับ เพื่อนคนที่แฝงโดนแขวนสองนี้ต้องแอบแล้ว โอ้ เดี๋ยวเราลาก เราลากไป ลากไปไกลๆก่อน เราต้องลากไปไกลๆครับ แย่เหมือนกันนะครับ เกมค่อนข้างตึงแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเรา ดูก่อน เออมันมา สวย สวย ยัง ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ เดี๋ยวเราหา หาโอกาสไปฮิวนะ เขามีทิงเกอร์เลอร์ ปั่นสองเลย ผีเขาน่าจะอยู่โซนบ้าน บ้านปาร์ตี้นรกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเราไปปั่น ปั่นบ้านปาร์ตี้นรกเลยครับ อืม โอ้ เขามีกระทืบเครื่องแรงอะ โอ้โห แย่แล้วครับ ต้องฮิวกันละ ต้องฮิวละ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไว้คนนั้นน่าจะตายแล้วนะ อืม เกมก็ค่อนข้างตึงแล้ว เกมตึงแล้วตอนนี้ เราต้องฮิวก่อนครับ เพื่อนใจเย็นนะ ใจเย็น ผีน่า น่าจะเฝ้า เฮ้ย เขาไม่เห็น เขาไม่เห็น กลับไปแล้วครับ กลับไปซ้ำเนาะ เราปั่นไม่ได้ครับ อือหือ โอ้โห ยากแล้วทีนี้ เพื่อนปั่นอยู่ข้างบนด้วย กลับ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  กลับไปแล้ว กลับไปแล้ว โอ้ย ตรงนี้มีกระเป๋าฮิว กระเป๋าพยาบาล ฮิวก่อน ฮิวก่อน แล้วเพื่อนปั่นไฟเลยครับ อืม นั่น เขามา เดี๋ยวเราไปดึงเพื่อนก่อนนะ สวยวิ่งวิ่งวิ่งก่อน วิ่งก่อน เดี๋ยวเราฮิวก่อนครับ อืม เขาไม่มีบาร์บีคิวแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เรียบร้อย ทศมีลูกนะทศมีลูก เขามีทิงเกอร์เลอร์ใช่ไหม ทิงเกอร์เลอร์ ล็อกเครื่อง รูน กระทืบเครื่องแรงครบแล้ว สี่ perk ไม่มีทัด ไม่มี บาร์บีคิว เอ้าเจอเพื่อนนะ อย่าละครับเพื่อนมาช่วยก่อนเพื่อนมาช่วยก่อน โอ้ยังเหลือสามเครื่องอยู่เลยอะ ตอนนี้เรา ยังฮิวได้อยู่ครับยังฮิวได้อยู่นะแต่เราแอบฮิวก่อน น่าจะต้องลงท่ออะ แต่เรายังไม่เห็นท่อเลยตอนนี้ท่อยังไม่เกิดนะ โอเค โอ้ยคนไม่รอดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราดึงเพื่อนก่อนครับ อือหือยังไม่เสร็จเลย เขามาผีมาเอ้ยมันมามันมามันมา ไม่โดนอืม อืม เราน่าจะตายครับ บิงติดบิงติด น่าจะเป็นบั๊กนะตรงนี้ เออ แล้วติดอะไรอะ เร็ว เขาอุ้มแล้ว เดี๋ยวเราไปดึงเพื่อนครับ เราไปดึงเพื่อนขึ้นนะ อืมเกมตึงจัดๆเลยตอนนี้ อยู่ก่อนครับอยู่ก่อน Regroup ก่อนนะ regroup ก่อน เดี๋ยวเราเล่าให้ เขาไม่มีกระทืบเครื่องแรงนะครับ เขา เขาระเบิดเครื่องไปแล้ว แล้วปั่นเครื่องนี้ก็ได้ เขาไม่ได้มาติดเครื่องนี้ครับ เขาไม่มา ไม่ได้มาเคาะเครื่องนี้นะ สวย ท่อเกิดแล้ว ท่อเกิดแล้ว เราก็คงต้องหาท่อครับ วิ่งหาท่อแล้ว อืม เฮ้ย มันมา ตรงนี้ไม่มี กลางถนนไม่น่ามีนะ ดูแล้ว ปั่นไฟต่อ ผีน่าจะเจอเพื่อนมั้ง ปั่นไฟก่อน อืม โหเลยต้องสองเครื่องอะ ท่อเกิดแล้วครับ แต่เรายังไม่ได้หานะ ขี้เกียจเดินหา ปั่นไฟดีกว่า เอาแต้ม ผีเขาน่าจะหาคนเปล่า เฮ้ย มันมา เพื่อนน่าจะแอบไว้อยู่ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันกดพื้น มันกดพื้น <laughs> เอ้า บิงไปไหนอะแถวนี้ยังไม่เจอท่อนะครับ แถวนี้ไม่มีท่อนะ เออ มันมาแล้ว มันมาแล้ว ผีเขาน่าจะหาท่อด้วยครับ ผีเหมือนเขาน่าจะหาท่ออยู่นะ เดี๋ยวเรากลับไปปั่นเครื่องเดิมดีกว่า เออ ปั่นเครื่องนี้ก็ได้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย พี่เขาหาท่อครับ พี่เขาหาท่อนะ เดี๋ยวเรากลับไปปั่นเครื่องเดิม เอา โอ้ใช่ Tinkerer Tinkerer มาแล้วมันมาแล้ว ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว Tinkerer แล้วครับ Tinkerer ผีอยู่ไหนอะ ติดเลยเครื่องติดเลย สวย เครื่องเดียวแล้วครับเครื่องบ้านฟ้าเครื่องบ้านฟ้า เดี๋ยวเจอเพื่อน เราหาท่อดีกว่า ท่ออยู่บ้าน ท่ออยู่ในโรงเรียนเหรอ เดี๋ยว ดูในโรงเรียนนะ ดูโรงเรียน เฮ้ยไม่มีอะ เฮ้ยโรงเรียนไม่มีครับ หรือว่ามันมันอยู่ตรงเอ้ย เอ้ย เอ้ย ผมว่าอยู่ตรงบ้านใต้ดินแน่เลยบ้านใต้ดินเดี๋ยวเราไปดูบ้านใต้ดินก่อน บ้านใต้ดินแน่เลย เฮ้ยใช่จริงด้วยสวย อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ <laughs> บ๊ายบาย เอาละครับ เราก็มาอยู่กับด่านแก๊สนะครับ แคทเฮเว่น แคทเฮเว่น เฮ้ย ตัวอะไรอะ ผีตัวอะไรอะ เฮ้ย หยอย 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 <laughs> ชน เฮ้ย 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 รับปั่นเครื่องอื่นก็ได้ครับ หาเครื่องอื่นปั่นนะ ตรงนี้ไม่มีเครื่อง เอาเพื่อนถอนเสาอะ โอ้โห ปั่นตรงนี้ก็ได้ครับ ปั่นสอง ปั่นสอง ไม่มีรูนหน้า ไม่มีรูน เรียบร้อย เครื่องนี้แป๊บเดียวก็เสร็จครับ ปั่นสอง เอาปั่นแตกทำไม โอ้โห อืม เพื่อนช่วยแล้ว เอา ถอนเสาอีก เฮ้ย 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 มันอยู่ในแก๊ส มันแวะเติมแก๊สอะ ผีตัวเนี้ย <laughs> แล้วฝั่งขวาบนดีกว่า เราปั่น ปั่นมันบ้านใหญ่ บ้านฟ้า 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 เอา น่าจะโดนกระทืบเครื่องแรงนะ เออมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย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  ขั้นต่างไปก่อน ไม่โดน เออมันเข้ามาต่างมันแล้ว ตุ้งแนว เออมีกั้นหน้าต่างมันไม่มีสงวนไม่มีสงวนครับทุกคน ตุ้งแนว เออมันดักมันดักมันดัก เออมันดักมันดักมันดัก เออมันมุนวอกมันมุนวอกเอาไปก้อนหนึ่งพันเดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวเองเลยครับ นะบ้านไฟยังไม่ได้ใช้นะ อืม เฮ้ยตรงนี้เบ็ดเหม็นด้วยอะ มันข้ามต่าง เดี๋ยวเราเข้าไปปั่นบ้านฟ้าครับ อืมเครื่องกลางแบบใกล้เสร็จ ปั่นตรงนี้ก็ได้ เครื่องเหลือสามเครื่องนะ ใช้กล้องใช้ใช้กล้อง สวย เออเครื่องโอ้โหสวย ตรงนี้ก็เหลือเครื่องเดียวแล้วครับ <laughs> ผีน่าจะเฝ้าแล้วดูจากตรงแล้ว เดี๋ยวก็ก้าวไว้ก่อนครับ อ๋อ ผีเฝ้าจริงด้วย โอ้โห โอ้โห แล้วกลับไปปั่นเครื่องเดิมแล้ว ปั่นนี้ว่า ประตูอยู่แก๊สนะ แล้วก็ซ้ายล่าง เราเปิดประตูก่อน เดี๋ยวก่อนดีเปิดประตูก่อนดี แต่เรายังไม่ได้เช็คโนวันเลยนะ อืม แล้วก็ผีเฝ้าด้วยอะ อืม เพื่อนน่าจะปล่อยตายแล้วเราออกดีกว่า ช่วยยากครับตรงนั้น ออกเลยดีกว่าเพื่อนไม่อยู่ตรงนี้หมดเลย สวย ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหลบหน่อยไก่จะจู๊ก อี พี ที่ สี่สิบสอง นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับทศก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทศหน่อยนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นยังไงก็ขอให้เพื่อนๆรอติดตามรับชมได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทศขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย